ตำมะขามใส่กุ้งสะดุ้งพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บคักขนาด คิดอยากกินส้มๆ ครับพี่น้องเนาะ พี่น้องมา เมนูง่ายๆ เบิ่งพี่น้อง แฮงเลยฝนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน วันนี้พบกับช่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า
มาพี่น้องมากินตำมะขามใส่กุ้งสะดุ้ง
มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ตำมะขามใส่กุ้งสะดุ้งพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บคักขนาด คิดอยากกินส้มๆ ครับพี่น้องเนาะ เป็นหวัดเป็นไอ อยากกินส้มๆ
แต่ละเพาะ
แซ่บอยู่แล้ว
โอ้ ตรงเนี้ย
โอ้ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ
มาแฮงขนาดเลยฝนตากตาก
ช่วยดิ
มา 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 พี่น้องกินนำกัน ฝนก็มาพอดี มาพร้อมฝนพี่น้องเอ้ย บ่มีผัก อันนี้ก็ใบมะฮุ่ง มา มา ซดนำกันพี่น้อง โอ้ย ฝนมาแล้วนะ
เขาก็กินได้ เสียงดังเลย กินกันแล้ว เอานี้ไป
มานำฝนพอดี
ออกขมๆ แล้ว
มา มาพี่น้องมา เมนูง่ายๆ เบิ่งพี่น้อง แฮงเลยฝนเนี่ย ตอนนั้นอัดกะบ่มีเสียงดอก
ใส่หมูนี่บ่ ตำมะขามน้อย ผัดกับหมูพี่น้อง
ฝนตกแฮงเมืองบ่ เสียงดังเลยพี่น้องเนาะ ฝนตกแฮงครับ
เดี๋ยวกินยาใช้คนนี้เลย แบบนี้ อะไรเคยกินอ่ะเนาะ
ตำมะขามใส่กุ้ง โอ้
อยากจะรู้
เคยกินแต่ตำปูปูน้อยใส่กุ้งใส่มะขาม เมนูนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
กินกับข้าวแซ่บ
กินอยู่มั้ง
ลองกิน
กินส้ม มีกินเปรี้ยว นี่มันบ่ได้แห้งครับผม แห้งครับ ฝนแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย มันมีเสียงอยู่บ่บัดนี้ มาแฮงครับ ตกตึมตึมตึมมาแล้ว ฟ้าฝนมา กินบ่
กินละ หาพี่น้องผู้ชายทุกคนเด้
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องสาวในพาแซ่บพี่น้องเด้อ
เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี